มาถึงยุคที่เรียกว่าข้อมูลใหญ่มากๆ แต่ว่าการจัดเก็บพกพาเนี่ยเรียกว่าเล็กเพียงแค่นี้นะครับ ความจุขนาด1เทราไบต์จากทาง WD เนี่ยบอกได้เลยว่าเล็กจิ๋วบางเบาสามารถพกพาไปได้ทุกที่ในขนาด1เทราไบต์ครับ ก็วันนี้นะครับผมมีของเล่นอีกหนึ่งชิ้นนะครับจากทาง WD ที่เรียกว่าเป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเป็น My Passport จากทาง WD จริงๆเนี่ย WD ได้ออกตัว Hard Disk หรือว่าตัว SSD ที่เป็น External นะครับหรือว่าตัว Hard Disk พกพาเนี่ยมาค่อนข้างหลากหลายรุ่นแล้วนะครับจนมาถึงรุ่นล่าสุดเป็นตัว My Passport SSD ตัวนี้นะครับจุดเด่นของตัว My Passport SSD ตัวนี้เอาจริงๆเรื่องของความเร็วความจุอะไรต่างๆเนี่ยผมมองว่าแบรนด์ไหนๆก็ทำได้เดี๋ยวนี้ก็คือทำได้กันหมดแล้วนะครับแต่อีกหนึ่งสิ่งครับก็คือเรื่องของการออกแบบดีไซน์นะครับตัวนี้เนี่ยคุณจะเห็นได้ว่าตัวของเขาบางมากแล้วก็เล็กมากนะครับจะเห็นว่าเนี่ยตัวแค่นี้นะครับขนาดไม่ถึง1ฝ่ามือแล้วก็ความหนาของเขาคือบางมากๆคุณสามารถใส่ในกระเป๋ากางเกงหรือว่าใส่ในกระเป๋าเสื้อนะครับโดยที่ตัวของคุณเนี่ยจะไม่รู้สึกว่าเฮ้ยมันตุงมันมีอะไรพกพาให้ดูเกะกะนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งเรื่องของความทนทานครับแน่นอนว่าหลายๆครั้งในการใช้งานเนี่ยมันต้องมีการตกมีการกระแทกมีการอะไรต่างๆใช่ไหมครับแต่ว่าฮาร์ดดิสก์โดยปกติทั่วไปเนี่ยถ้าคุณทำตกถ้าคุณทำร่วงนะครับเช่นร่วงลงโต๊ะอย่างนี้นะครับเนี่ยมันจะเกิดการเสียหายของข้อมูลได้นะครับตอนนี้ต้องเก็บก่อนก็จะเห็นได้ว่าตัว SSD เนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือเรื่องของความทนทานนั่นเองนะครับเรื่องของการทนต่อการกระแทกนะครับถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์พกพาทั่วไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยเวลาเราใช้งานอยู่เผลอปัดตกบ้างแหละทำร่วงบ้างแหละเนี่ยบางครั้งฮาร์ดดิสก์อาจจะเกิดการเสียหายได้ฮาร์ดดิสก์ราคาไม่กี่บาทแต่ข้อมูลที่อยู่ในตัวฮาร์ดดิสก์หรือว่าอยู่ในตัวที่การจัดเก็บข้อมูลเนี่ยราคามันประเมินค่าไม่ได้นะครับวันนี้ก็เลยมีเจ้าตัวนี้ออกมานะครับซึ่งเขาจะมีออกมาหลากหลายความจุด้วยกันนะครับมี500กิก1เทราไบต์ความจุต่างๆนะครับแล้วก็ speed ความเร็วเนี่ยบอกได้เลยว่าอยู่ในระดับ 1,000 เลยทีเดียวนะครับตัวนี้ที่ผมได้รับมาจะเป็นตัวความจุขนาด1เทราไบต์นะครับเขาบอกว่ามีความเร็วเนี่ยอยู่ที่ 1,050 เมกะไบต์ per sec เลยทีเดียวถือว่าเป็นความเร็วค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็การเชื่อมต่อของเขานะครับในกล่องเนี่ยจะมีอุปกรณ์ที่เรียกว่าสาย USB Type C เส้นสั้นๆเส้นเล็กๆ1เส้นนะครับผมสามารถเชื่อมต่อหัว Type C เข้ากับโน้ตบุ๊กอุปกรณ์ทำงานของคุณเลยก็ได้แต่ถ้าสมมติคุณบอกว่าโน้ตบุ๊กของคุณยังไม่มีตัว Type C เนี่ยเขาก็มีแถมตัวอะแดปเตอร์แปลงตัวนี้มาให้นะครับก็เป็นอะแดปเตอร์แปลงตัวเล็กๆคุณสามารถเสียบเข้ากับตัวพอร์ตหรือว่าเสียบเข้ากับตัวสายตรงนี้นะครับนี่มันจะมีตัวสลักเล็กๆนะครับเสียบเข้าไปปุ๊บมันก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับวิธีการใช้งานเชื่อมต่อไม่มีอะไรยุ่งยากครับวันนี้ไม่ต้องรีวิวอะไรกันเยอะมีรูเดียวพอร์ตเดียวนะครับก็คือพอร์ต USB Type C ที่อยู่ตรงนี้นะครับตัวดีไซน์ของเขาเนี่ยก็ดีไซน์ดูโฉบเฉี่ยวสวยงามมีหลายสีนะครับนอกจากสีดำเนี่ยยังมีสีแดงมีสีทองนะครับผมก็ถือว่าสามารถเลือกซื้อตามความต้องการของคุณได้การใช้งานครับไม่ยุ่งยากครับแค่เสียบเข้าไปอย่างนี้เชื่อมต่อหัวที่เป็นสาย USB 3.0 นะครับขึ้นไปหรือว่าเป็น USB Type C สามารถเสียบเข้ากับโน้ตบุ๊กต่างๆ ใช้งานได้สะดวกนะครับ บางครั้งโน้ตบุ๊กอย่างเครื่องผมเนี่ยที่ผมใช้ตัว Acer Swift นะครับ เป็นโน้ตบุ๊กที่บางเบามากๆ ไม่สามารถอัปเกรดอะไรได้เลย ไม่สามารถเพิ่มแรมไม่สามารถเพิ่ม SSD ถ้าวันหนึ่งข้อมูลเต็มแต่คุณต้องการใช้งานข้อมูลที่เยอะมากยิ่งขึ้นทำอย่างไรนะครับ ซื้อตัวนี้พกพานะครับ สามารถเหน็บเข้าไปในซองกระเป๋าของตัวโน้ตบุ๊กเครื่องของ Swift ได้นะครับ แล้วก็สามารถพกพาใช้งานได้อย่างสบายนะครับ ก็ลองเสียบใช้งานดูนะครับผมพอเสียบเข้าเครื่องไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีตัว drive ขึ้นมาเลยนะครับ เป็นตัว My Passport Drive D นะครับผมก็ความจุที่ให้ใช้งานได้จริงเนี่ยจะอยู่ที่ 931 กิกด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบผ่านตัวโปรแกรม Crystal Disk Mark กันนะครับ ซึ่งอันนี้ผมได้ลองทดสอบผ่านไว้ก่อนหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมคะแนนในการทดสอบที่ทำออกมาได้นะครับ Drive D ตัวนี้นะครับความเร็วเนี่ย read จะอยู่ที่ 1043 นะครับตัว write เนี่ยจะอยู่ที่ 999 นะครับผมแล้วก็ตัวค่า random 4K เนี่ยจะอยู่ที่ 32 ด้วยกันก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยทีเดียวนะครับถือว่าออกแบบมาตอบโจทย์นะครับนอกจากนี้การ test speed ตัวนี้เนี่ยเราจะมาลองการใช้งานจริงกันดูนะครับว่าการ Copy ไฟล์ความเร็วเป็นยังไงนะครับโดยผมจะมีไฟล์ 1 ตัวครับมาทดสอบนะครับผมจะเป็นไฟล์ขนาดความจุประมาณ 12 กิกด้วยกันนะครับอันนี้ก็คือเป็น SSD ของเรานะครับผมนี่ตัวไฟล์ ZZ นะครับมีความจุของไฟล์เนี่ยอยู่ที่ 12 กิกด้วยกันพอดีเป๊ะนะครับเราจะมาลองทดสอบดูว่าถ้าเรา Copy ลากลงเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่นะครับผมเพราะบอกได้เลยว่าเป็น external SSD ที่ได้ความเร็วค่อนข้างสูงนะครับลอง Copy ใช้งานจริงดูครับก็ Copy ไฟล์ 12 กิกนะครับผมตัวโปรแกรมเนี่ยมันก็เด้งมาว่าใช้เวลาประมาณ 1 นาทีนะครับ 60 วินาทีเท่านั้นนะครับก็เสร็จแล้วความเร็วที่วิ่ง speed ในการเขียนเนี่ยอยู่ที่ 140 กว่า 150 เมก 160 เมกด้วยกันนะครับก็ 12 กิกใช้เวลา 1 นาทีถือว่ารวดเร็วนะครับก็เดี๋ยวลองจับเวลาดูครับว่าใช้ความเร็วจริงเท่าไหร่
So right, so right. I'm just going with the gut. Never had a doubt, felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now. We know I ain't ballin' yet.
ก็ Copy เสร็จเป็นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณนาทีเดียวนะครับ ถือว่ารวดเร็วกับไฟล์ 12 กิกนะครับ อันนี้ผมก็ลองทดสอบกับโน้ตบุ๊กที่เรียกว่าเป็นสเปคกากๆเลย CPU รหัส Y นะครับ เน้นบางเบา เน้นการใช้งานจริงไม่ได้ต่อตัวชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ก็ถือว่าสามารถโอนถ่ายข้อมูลได้อย่างรวดเร็วนะครับ เนื่องจากว่าไฟล์เดี๋ยวนี้เนี่ยค่อนข้างมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับผมก็พก SSD อย่างตัว WD My Passport ตัวนี้นะครับ ขนาดความจุ1 เทราไบต์บางเบาน้ำหนักนี่ผมไม่มีตาชั่งแต่ผมคิดว่า100 กรัมไม่น่าถึงนะครับพกขนมเหมือนขนมซองใหญ่น่าจะหนักกว่าด้วยซ้ำนะครับผมราคานะครับตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 5,890 บาท มีวางจำหน่ายตามร้านค้าทั่วไปต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็มีการรับประกันที่เรียกว่ายาวนานมากๆครับยาวถึง 5 ปีเลยทีเดียวนะครับก็ถ้ามีอะไรก็สามารถส่งเคลมได้และส่วนมากพวกนี้ก็ส่งเคลมหยิบกล่องใหม่เปลี่ยนให้อยู่แล้วนะครับผมก็ฝากกันไว้ครับสำหรับเจ้า SSD WD My Passport SSD ตัวนี้ครับ1 TB 5,890 บาทเท่านั้นไปแล้วครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ